เรื่องหูทิพย์ตาทิพย์เรื่องของการเพ่งศพแล้วมีศพอยู่ในสำนักสงฆ์ที่นี่เยอะมากกลายเป็นข่าวเลยค่ะ
มันเป็นข่าวเพราะมันมีคลิปมาก่อนนะครับว่าไปสอนเด็กปิดหูปิดตาแล้วทำท่าแบบว่าให้ทายแบงค์ทายอะไรต่ออะไรพวกนี้เราเคยเห็นในโทรทัศน์แล้วนะฮะประเด็นก็คือว่าไปสอนเด็กให้หูทิพตาทิพย์มันได้ยังไงก่อนนะฮะก่อนจะไปพูดถึงเรื่องการเพ่งอสุภะที่ศพนะมีทั้งศพสดมีทั้งศพกระดูกเลยนะฮะในสำนักสงฆ์สำนักป่าสิริจันทร์เนี่ยนะที่อำเภอขานุวรรักษ์บุรีเนี่ยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเขาก็เลยไปร้องเรียนกันนะครับว่าเอาคลิปพวกนี้มาแชร์เต็มไปหมดเลยบางทีก็ให้เด็กหญิงปิดตาและปั่นจักรยานโดยไม่ชนสิ่งกีดขวางนะปิดตาเด็กผู้ชายและให้กดพิมพ์ข้อความอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเล่นๆถ้าทำกันเล่นๆเนี่ยละลายพฤติกรรมไม่เป็นไรอะถ้าทำได้จริงเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอวดอุตริมนุษยธรรมครับ
อวดอุตริที่พี่ติ่งว่านี่แหละที่มันทำให้กลายเป็นกระแสขึ้นมาว่าอุ้ยเป็นสำนักสงฆ์มาสอนเรื่องแบบนี้เนี่ยมันดูจะโอเวอร์มันดูจะเกินจริงเกินไปมากก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบแต่สุดท้ายก็ต้องออกมาชี้แจงโดยบอกโอ้คลิปนั้นมันเป็นคลิปเก่าค่ะ
ครับนี่เจ้าสำนักเขาออกมาชี้แจงว่าเป็นคลิปเก่าและไอ้คนสอนเนี่ยก็สึกไปแล้วด้วยนะครับก็ออกอีหลอบนี้ทุกทีฮะเวลาไปตรวจสอบก็จะออกอีหลอบเนี้ยคุณไปดูนะฮะสำนักสงฆ์ป่าสิริจันทร์เนี่ยมีพื้นที่ตั้ง95 ไร่ฮะมีพระสงฆ์4 รูปแม่ชี4 คนมีผู้มาปฏิบัติธรรมไม่ถึง10 คนนะครับโอ้นี่เล่นใหญ่เลยนะพระปราโมทสุจิตธนธรรมโมหัวหน้าที่พักสงฆ์เนี่ยบอกว่าการสอนตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยเรื่องเก่าส่วนประเด็นเรื่องปฏิบัติธรรมหน้าโลงศพมีจริงฮะเอาร่างของญาติโยมที่เขามาถวายให้ทางสำนักสงฆ์นะฮะมีเอกสารทางญาติรับรองถูกต้องนะฮะบางร่างถวายเป็นครูใหญ่ตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเมื่อถึงกำหนดญาติก็มารับไปบำเพ็ญกุศลและวัดก็จะจัดการไปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติฮะพุทธเจ้าเคยสอนไว้ในอดีตครับ
โอ้โหถ้าอ้างถึงว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนในอดีตนั้นมันต้อง 2,000 กว่าปีมาแล้วนะคะพี่ทุกวันนี้มันมีกฎหมายใครจะเป็นใครจะตายเนี่ยเขาต้องมีการแจ้งให้ทางรัฐรับทราบแล้วจะเอาศพมาทำแบบนี้ไม่ได้ก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบกันว่า DNA ใครฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการตายด้วยสาเหตุใดๆค่ะ
ด้วยเรื่องการเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะจาก 2,500 กว่าปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนี่ยมันก็มีหลายเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสมัยก่อนนั้นเนี่ยพระเจ้าอาจจะสอนเรื่องการเพ่งอสุภกรรมฐานที่ซากศพเพราะสมัยก่อนคนนั้นเวลาเสียชีวิตนั้นคนนี้นงนี้นามเขาก็ไปทิ้งศพไว้นะแต่โลกสมัยใหม่มันมีกฎหมายมันมีสิทธิมนุษยชนมันมีอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปขุดศพพิสูจน์ DNA ฮะขุดทั้งหมด17 หลุมพบ12 ศพเป็นศพที่เพิ่งตายนะ4 ศพเนี่ยศพยังสดอยู่นี่นะและศพที่เหลือแต่กระดูกแล้ว8 ศพนะในโลงศพนะเขาใช้เกลือโรยลงไปทับศพนะและยังเอาหยวกกล้วยปนเข้าไปด้วยนะเพื่อให้ศพมันไม่เน่านะฮะและก็ใช้ประกอบกิจกรรมนั่งกรรมฐานได้นานหน่อยเนี่ยนะครับก็มีทั้งร่างพระและก็ประชาชนนะจากหลายจังหวัดที่เอามานะแต่ทุกศพนั้นมีสำเนาใบมรณบัตรที่ญาตินำมามอบให้จริงครับแล้วก็มี1 ศพนั้นเป็นอดีตพระนะอดีตเจ้าอาวาสที่ตั้งสำนักนี้มาด้วยครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสาธารณสุขด้วยนะคะเรื่องของคนเสียชีวิตอะไรแบบนี้ถ้าจัดการไม่ดีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโรคระบาดอีกต่างหากนะคะซึ่งตรงนี้สุดท้ายแล้วพอตรวจสอบเสร็จสรรพแล้วไม่ใช่เหตุฆาตกรรมอะไรไม่มีศพไหนที่จะต้องเป็นคดีก็เลยมีการสั่งย้ายแล้วก็สั่งปรับไปแทนค่ะ
แล้วก็ปรับไม่เท่าไหร่แล้วนะฮะปรับ 3,000 บาทหัวหน้าสำนักสงฆ์นะครับในข้อหานะฮะฝังหรือเผาศพในสถานที่อื่นนอกจากสุสานและฌาปนสถานโดยไม่รับอนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ย้าย 11 ศพไปเก็บไว้ที่สุสานมังกรอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับเพื่อรอพิสูจน์ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปครับ
ทีนี้เรื่องของหูทิพย์ตาทิพย์ชี้แจงบอกเป็นคลิปเก่าคนสอนก็สึกออกไปแล้วนะคะเรื่องศพก็เคลียร์แล้วเรื่องต่อไปก็คือการที่สำนักสงฆ์นี้ยังเปิดให้มีการปฏิบัติธรรมอยู่การสอนต่อจากนี้ต่างหากว่าจะเป็นยังไงคะ
สำนักสงฆ์นี้เป็นแค่สาขาหนึ่งเท่านั้นเองฮะมีมากกว่า 60 สาขานะฮะเพราะนั้นสำนักพุทธต้องวางระเบียบแบบแผนให้ปฏิบัตินะครับเขาก็บอกว่าให้สอนพระและแม่ชีและประชาชนที่เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นไม่ให้สอนเด็กและเยาวชนนะโดยเฉพาะการสอนตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยให้เลิกไปเลยนะฮะและต้องขออนุญาตสร้างสำนักสงฆ์ให้ถูกต้องปรากฏว่าเป็นสำนักสงฆ์เถื่อนอีกนะฮะตามระเบียบนะฮะทำให้ถูกต้องซะนะส่วนเรื่องโลงและศพจะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามพรบสุสานและฌาปนสถานนะครับพระปราโมทบอกว่านะฮะตาทิพย์มันมีอยู่ที่จริงๆแล้วเป็นฌานขั้นแรกนะมันก็คือเรื่องตาทิพย์ส่วนเรื่องที่เป็นจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่จิตถ้าเป็นเด็กมีจิตใจที่สะอาดก็อาจจะได้ผลผู้ใหญ่มันผ่านอะไรมาเยอะจิตไม่ใสเหมือนเด็กนะเมื่อผู้ใหญ่ขอร้องเราให้หยุดเราก็ต้องหยุดนะครับ
อันนี้ก็แค่สำนักงานสาขาเพราะว่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่พิจิตรค่ะ
ช้าสำนักสงฆ์ใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่ที่พิจิตรนะครับเขาชื่อว่าสำนักสงฆ์นครชัยบวรอยู่อำเภอโพทะเลนะครับเขาบอกว่าสอนมาแล้ว33 ปีมี 69 สาขานะครับก็สอนให้ฝึกปฏิบัติไม่ยึดติดกับศาลาหรือโบสถ์ใหญ่โตสวยงามอยู่กันในป่าฝึกปฏิบัติให้ใจนิ่งนะนั่งสมาธิร่วมกับศพเพื่อให้กลัวถึงขีดสุดแล้วให้เราสะกดกั้นฝึกให้อยู่กับความกลัวนะฮะลูกศิษย์บอกว่าถ้าไม่ดีจริงจะฝึกมาอย่างไงได้ต่อเนื่องตั้ง33 ปีนะครับและอาจารย์สายฝนปันทิโตเนี่ยถือว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่นะฮะเป็นเจ้าสำนักสงฆ์นครชัยบวรเนี่ยเขาบอกว่าสอนหูทิพย์ตาทิพย์เนี่ยเป็นกุศโลบายที่พ่อแม่เอาเด็กมาฝึกนะเพราะเด็กมันติดเกมเกเรก้าวร้าวไม่มีสมาธิเราก็สอนมันจริงๆการฝึกหูทิพย์ตาทิพย์มันเป็นขั้นสูงคนที่มาใหม่ต้องฝึกวิปัสสนาญาณก่อนแล้วค่อยๆฝึกเป็นขั้นเป็นตอนนะฝึกกับศพนะแล้วค่อยไปฝึกขั้นที่3คือตาทิพย์หูทิพย์นะครับนะถ้าอยากจะมองให้เห็นไปทั่วเนี่ยมันต้องฝึกระดับอภิญญาอาตมาก็กำลังฝึกอยู่นะวิชาต่างๆร่ำเรียนมานะแล้วก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยนะและโดยเฉพาะไปฝึกมาจากเมืองคนทันเป็นเมืองบังบดเมืองที่มีแสงปรากฏออกมาไม่ใช่วิชาความรู้แบบปริยัติที่มีสอนในพระไตรปิฎกนะครับไม่อยากจะอวดอ้างนะถ้าอยากรู้ก็มาเรียนกับแกนะฮะแต่เมืองบางบทนี่ผมไม่เคยได้ยินนะครับ
เอาก็มีคำชี้แจงแบบนี้ออกมาต่อจากที่เรื่องจะจบก็กลายเป็นว่าต่อความไปอีกจนกระทั่งอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ต้องมาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันค่ะ
อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าจะฝึกตาทิพย์หูทิพย์ไปทำไมเอาผ้าออกก็มองเห็นแล้วนะครับเพราะนั้นจะฝึกไปทำไมก่อนนะครับจะฝึกไปเพื่ออะไรนะฮะฝึกอวดอุตริแบบนี้คำถามคือมันได้ประโยชน์อะไรแล้วปิดตาปั่นจักรยานมันก็เป็นเรื่องความเคยชินนะเคยเห็นหมาตาบอดไหมครับมันก็ใช้ชีวิตได้อยู่ในพื้นที่ของมันก็ไม่เห็นจะไปเดินชนอะไรนะครับถามว่าถ้าที่สอนแล้วทำได้จริงต่อไปมีคนตกน้ำจมน้ำก็ไม่ต้องไปหานักประดาน้ำแล้วนะเอาพวกนี้มาสแกนนะประหยัดงบประมาณด้วยก็ถามว่าทำได้ไหมล่ะนะฮะประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าสอนตาทิพย์หูทิพย์กับเด็กกันแหละฮะผมคิดว่าหลายสำนักในประเทศไทยเนี่ยนะก็สอนกันแต่เขาไม่ได้มันเป็นข่าวใหญ่อย่างนี้มันไม่มีคลิปโผล่มามันก็ไม่มีเรื่องนะครับส่วนการเพ่งอสุภกรรมฐานเนี่ยจริงๆเนี่ยวัดทุกวัดสามารถเพ่งได้จากงานศพนะก่อนเผาเนี่ยเขาก็เปิดโลงให้พระไปดูอยู่แล้วให้ญาติโยมไปดูอยู่แล้วช่วงนั้นสามารถฝึกกรรมฐานได้อย่าคิดถึงขนาดเอาศพมาไว้วัดเลยนะครับเพราะวัดไม่ใช่โรงพยาบาลนะและอาจารย์ใหญ่ควรจะให้นักเรียนแพทย์เขาฝึกนะครับ